ทุกคน ข้อยผู้ซึ่งบ่ได้ป่วยเป็นโควิด ผู้ซึ่งยังบ่มีเชื้อโควิด แต่ในเมื่อรัฐบาลบอกว่า ทุกคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย จะต้องกักตัว 14 มื้อ ณ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดตามนโยบายของรัฐบาลหมด เมื่อครบ 14 มื้อ ไปไสต่อ ในเมื่อรถบ่แล่น กลับบ้านต่างจังหวัดบ่ได้ แล้วถ้าบ่มีรถแล่นออกต่างจังหวัด เป็นหยังคือจำกัดพื้นที่ให้กักตัวว่าต้องเป็นเขตนั่นเขตนี้ จังหวัดนั่นจังหวัดนี้ เป็นหยังคือบ่ปล่อยเฮากลับบ้านไปกักตัวอยู่บ้าน เฮายังสิบ่ได้มายากว่าออกจากหม่องกักตัวแล้วสิกลับบ้านจั่งใดแบบนี้ แม่นกักตัวอยู่เขตจังหวัดที่เฮาอยู่ เฮาก็ยังมีโอกาสได้ย่างกลับบ้านได้ก็ยังดี คันบ่มีรถแล่น แต่อยู่นี่ กรุงเทพฯ พื้นที่สีแดง บ่สามารถออกไปไสได้ หลังจากกักตัว 14 มื้อแล้ว บ่มีรถแล่นข้ามต่างจังหวัด เฮาก็พยายามปฏิบัติตัวตามกฎระเบียบที่รัฐบาลกำหนด แล้วรัฐบาลได้คิดบ่ว่า ถ้าครบ 14 มื้อ คันบ่มีรถแล่น หมู่เฮาจะต้องไปไสต่อ จะต้องไปอยู่หม่องใด จองตั๋วเครื่องบินกลับบ้าน แต่ตั๋วเครื่องบินเลื่อนวันที่เฮาเช็คเอาท์ออกโรงแรม ในเมื่อเขาเลื่อน จักสิได้กลับมื้อใด แล้วก็คือบ่คืนเงิน เลื่อนตั๋วได้อย่างเดียว ก็บ่มีการคืนเงิน แล้วการเลื่อนตั๋วก็จักสิเป็นจั่งใด คันภายใน 1 เดือน สมมุติภายใน 1 เดือน การเลื่อนตั๋วเครื่องบินออกไปภายใน 1 เดือน แล้วถ้าภายใน 1 เดือน กรุงเทพฯยังบ่เปิด สายการบินยังบินบ่ได้ เฮาต้องแง็กอยู่ 1 เดือน แล้ว 1 เดือนนั้นเฮาสิไปอยู่ไปกินไส สิไปจั่งใดต่อ จากคนบ่ได้เป็นโรคโควิด บ่ได้มีเชื้อโควิด จะต้องออกไปข้างนอก ไปอยู่ข้างถนน ไปนอนกินข้างถนนเหรอ เงินค่าโรงแรมก็บ่มีแล้ว เงินค่าหม่องพักก็บ่มีแล้ว แล้วสิไปพักไส แล้วหม่องพักหม่องนี้ ครบ 14 มื้อเขาก็ต้องให้เฮาออก แล้วออกแล้วไปไสต่อ ในเมื่อบ่มีรถแล่นกลับบ้านก็บ่ได้ เครื่องบินก็บ่บิน สิไปไสต่อนอกจากนอนข้างถนน สิไปอยู่ไปกินจั่งใด ขนาดมากักตัวอยู่นี่ ก็ยังจะต้องออกค่าใช้จ่ายเอง บ่มีค่าใช้จ่ายโรงแรม 14 มื้อในการกักตัว ก็ต้องดิ้นรนไปหาหยิบหายืมมา เป็นหนี้หม่องนี้บ่พอ จะต้องมาเป็นหนี้นู่นนี่นั่นอีก สิไปหากินไสต่อหลังจากนี้ มีแต่หนี้กับหนี้ รัฐบาลสิแก้จั่งใด มีรถให้เฮากลับบ้านก็บ่มี ออกค่าใช้จ่ายเฮาก็บ่ได้ออก เฮาออกเองก็ยังบ่มีรถสิกลับบ้าน ยังบ่มีรถแล่น ยังบ่มีเครื่องบินบิน ยังบ่มีไฟลต์บินเลย คิดเบิ่ง จักแก้ปัญหากันจั่งใด จักนโยบายอิหยังกะด้อกะเดี้ย เฮาผู้ซึ่งบ่มีเชื้อ เฮาผู้ซึ่งที่ยังบ่ได้มีเชื้อโรคโควิด แต่เฮาสิตาย เพราะรัฐบาลบ่มีแนวทางแก้ไขปัญหานู่นนี่ ถ้ากักตัวแล้วสิให้เฮาไปไสต่อ แล้วสิมีรถให้เฮาไปบ่ ตรงนี้มีบ่ ขอถามแหน่ ผู้ใดฮู้ หารถมารับข้อยแหน่ ข้อยอยากกลับบ้าน บ้านข้อยอยู่ขอนแก่นนี่ รถบ่มีรถแล่นนี่ เอ้า บ่มีรถโดยสารแล่น รถไฟ รถโดยสาร รถทัวร์ เครื่องบิน แล้วรถอีหยังที่มันแล่นได้ บอกข้อยแหน่ หาให้ข้อยแหน่ รถที่สิกลับบ้านนี่ ที่มันสามารถแล่นได้ แล่นข้ามจังหวัดได้นี่ แม่นหมู่เจ้าตั้งนโยบายให้มากักตัว หมู่เจ้ามากักเฮ็ดหยัง ในเมื่อข้อยก็บ่ทันได้เป็น แล้วกักแล้วหมู่เจ้าก็ต้องเคลียร์ให้หมู่ข้อยตั่วว่าหมู่ข้อยสิเมือบ้านจั่งใด คือมาเฮ็ดกันจั่งซี้ บ่แม่นปล่อยหมู่ข้อยเคว้งแบบนี้ หมู่ข้อยสิไปดิ้นไปจั่งใดในเมื่อรถบ่แล่น เงินบ่มีล่ะ ไปจั่งใดต่อ หยิบยืมไผ แอปธนาคารในโทรศัพท์ก็บ่มี ซิมพอกลับ ตั้งแต่กลับเข้ามาในประเทศก็ยังใช้บ่ได้ สิไปดิ้นรนเรื่องซิมเรื่องหยังก็ดิ้นรนบ่ได้ เพราะว่าตั้งแต่กลับมาก็คือกระดุกกระดิกไปไสบ่ได้ บ่ให้เฮาออกนอกเขต บ่ให้เฮาย่างก้าวออกนอกพื้นที่ ได้เปิดแค่ประตูไปหยิบอาหารเข้ามากิน ส่ำนั้น บ่ตายย้อนโควิดดอก ตายย้อนความเครียด สิเป็นบ้าตายนำความเครียด เครียดไปเครียดมา เครียดบ่มีทางออก เครียดหลายจนเบลอ นอนก็บ่หลับ บางเทื่ออยากกระโดดตึกตาย แต่ย้านมันบ่ตาย เพราะมันแค่ชั้น 3 มื้อที่คิดสิคิดจั่งซั้นนะ สิเฮ็ดจั่งซั้นน่ะนะ บังเอิญนอนบ่หลับ คิดได้แล้วล่ะ ปวดหัวหลายจนรู้สึกว่า เออ ตายๆ ไปซะก็ดี มันก็บ่แม่นทางออกที่ดีดอก แต่พอฟังข่าวในมื้อเดียวกัน น้องอีกผู้หนึ่ง อายุ 30 ผู้ชาย เป็นคนต่างจังหวัดคือกัน ได้ฟังข่าว เขาก็กลับมาจากต่างประเทศคือกัน แล้วก็มากักโตคือกัน เขาโดดตึกตาย ไผรับผิดชอบเขา แล้วสิต้องให้คนต้องโดดตึกตายอีกจักคนเพราะความเครียดบ้าๆ นี่ สติแตกกันหมดแล้วนี่ กลับมาฮอดประเทศไทย แต่เข้าบ้านบ่ได้ ย้อนบ่มีรถ ว่าตั้งแต่มีรถกลับบ้าน เฮาก็พร้อมที่สิปฏิบัติโตตามกฎระเบียบหมด ไปกักโตต่ออยู่บ้าน 14 มื้อ เฮาก็ยอมเฮ็ด ว่าแต่มีรถกลับ แต่ตอนนี้บ่มีรถกลับ บ่มีรถแล่น บ่มีไฟบินบินกลับ ต้องเฮ็ดจั่งใด เช็คเอาท์ออกแล้วไปไสต่อ ไปอยู่ไปกินอยู่ไส ไปหลับไปนอนอยู่ไส ไปนอนข้างถนน ไปเสี่ยงเชื้อโรคโควิดอีกติ ให้ถามแหน่ แล้วเป็นหยังคือบ่ให้ไปกักโตอยู่นำบ้าน ให้มากักโตหยังอยู่ไกลๆ อยู่หม่องพื้นที่สีแดง คุณมีช้อยให้เลือก ช้อยที่คุณให้เลือกก็ล้วนที่เป็นพื้นที่สีแดงหมด คิดแต่สิเอาเปรียบกัน เฮาดิ้นรนมา เฮาจ่ายค่ากักโตเองให้ก็พอแฮงแล้ว ซึ่งมันบ่แม่นธุระเฮาเลยที่เฮาจะต้องมาซื้อคุกขังตัวเอง มันคือคุกเลยนะ ไปไสมาไสบ่ได้ อยากกินหยังก็บ่ได้กิน เครียด เครียดแทบสิเป็นบ้า บ่เคยนอนหลับเลย อยู่โรงแรมนี่นะ กลางคืนบ่ได้นอนหลับ ได้มาหลับยามมื้อเว็น เผลอหลับไป หลับกะหลับมื้อละ 3-4 ชั่วโมง หลอนค่ะ หลอนแล้วค่ะ พักผ่อนบ่เพียงพอนี่ ทั้งสิฮากวินหัวแล้วค่ะ เลยสิตาย สิตายด้วยอย่างอื่นแล้วค่ะ สิตายด้วยโรคบ้าโรคเครียดนี่ล่ะ บ่ได้ตายย้อนติดเชื้อโคโรนาหรอก เป็นหยังคือบ่หารถระบายเฮาออก คันเอาเฮามากักตัวแล้ว เฮาก็พยายามอดทน พยายามเฮ็ดตามกฎกติกาที่คุณได้วางไว้ ตามนโยบายของคุณ ตามกฎระเบียบทุกอย่าง แล้วต่อจากนี้ล่ะ ต้องเฮ็ดจั่งใด คิดให้แหน่ หาทางออกให้แหน่ ไปบ่เป็นแล้ว เครียด เครียดคักนี่ ต้องเฮ็ดจั่งใดอีก บอกแหน่ ขอคำตอบแหน่ คันคุณหาทางออกให้เฮาบ่ได้ เฮาก็ต้องดิ้นรนหาทางออกของเฮาเอง ด้วยวิธีของเฮาเอง ซึ่งมันกดดัน แล้วมันบีบบังคับ ทางออกอะมันมีบ่เยอะ สำหรับเฮาเลย มันบ่มีทางออกเลย แทบสิว่าบ่มีทางออกเลย เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดต่อ บ่มีแต่เฮาดอกที่เจอสถานการณ์แบบนี้ ผู้ใดเขาก็เจอ แต่คนอื่นน่ะ หลายๆ คนเลยแหละ ที่มาถูกกักตัวแล้วไปต่อบ่เป็นนี่ ต้องเฮ็ดจั่งใด หารถมาฮับทำไม เฮาส่งรายชื่อ เฮามีข้อมูล ตั้งแต่เฮาก้าวลงสนามบิน ตั้งแต่ก่อนเฮาสิได้กลับมาแล้ว สถานทูตเฮาก็ติดต่อแล้ว เฮายังได้เข้ามานี่ ยังได้เข้ามาในประเทศไทย ยังได้กลับประเทศไทย ข้อมูลอิหยังเฮาก็มีหมดให้แล้ว ว่าเฮาถูกกักตัวอยู่หม่องใด ว่าภูมิลำเนาเฮาอยู่ไส เฮาสิเดินทางกลับต่อจะไปหม่องใด มีข้อมูลหมด ดำเนินการต่อแหม สำหรับคนไทยนี่ เป็นคนไทยเด้นี่ เข้ามาฮอดบ้านเจ้าของแล้ว ไปไสบ่ได้ ย้อนบ่มีรถโดยสารแล่นนี่ จักหมู่เจ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะ รัฐบาลนี่ก็ได้ ว่าแม่นได้นายกบ่ดีแล้ว รัฐบาลทั้งทีมน่ะเฮ็ดหยังกันอยู่ คือแม่นสติสตังค์คือกันหมดแล้วติ หลังจากเช็คเอาท์ออกไปแล้ว สิให้ไปอยู่ไส สิให้ไปกินไส สิไปหลับไปนอนอยู่ไส ถามแหน่ ตอบแหน่